ในเหมืองแร่ระดับโลกไม่มีที่ว่างสำหรับของเล็ก นี่คือสนามรบของยักษ์เหล็กที่ตักภูเขาได้ในพริบตา และนี่คือ ห้า รถตักเหมืองแร่ที่โหดที่สุดที่ธรรมชาติต้องยอมสยบ หนึ่ง Caterpillar เก้าเก้าสี่ เค สหรัฐ พลังดิบมหาศาล ตักได้ครั้งละ สี่สิบ ตัน เครื่องยนต์ พันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า แรงม้า ทำงานต่อเนื่องแบบไม่รู้จักคำว่าพัก สอง โคมัตสุ ดับเบิลยู เอ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ หก ญี่ปุ่น สายถึก ตักได้ สามสิบห้า ตันต่อครั้ง ลุยได้ทุกสภาพ ทั้งร้อนจัด ฝนโคลน หรือฝุ่นหนาทึบ สาม Liebherr แอล ห้าแปดหก X Power เยอรมันผู้สมดุล ประหยัดเชื้อเพลิงแต่แรงดุดัน ตอบสนองงานหนักอย่างแม่นยำ สี่ Hitachi แซด ดับเบิลยู ห้าห้าศูนย์ หก ญี่ปุ่นเจ้าเทคโนโลยี ระบบควบคุมล้ำสมัย ทำงานหนักได้ต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ห้า Volvo แอล สามห้าศูนย์ เอช สวีเดนผู้ชาญฉลาด พลังสูงพร้อมระบบป้องกันการสึกหรอ ยืดอายุการทำงานและเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ทุกการตักคือพลังที่เปลี่ยนภูเขาให้กลายเป็นวัตถุดิบ ทุกคันคือยักษ์ใหญ่ที่ทำให้โลกเหมืองแร่เดินหน้า